ในกรณีที่ ฝ่าย DSI หรือฝ่ายสื่อมวลชนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมองว่า พวกผมสวนะครับถูกกระทำและยังจะไปนั่นนี่อีกอย่างที่เป็นข่าวผมก็เลยบอกงั้นแล้วแต่เพราะ ผมถูกกระทำมาตลอดโดยเฉพาะการให้ข้อมูลข่าวสารเป็นรายวันรายสัปดาห์เราก็ไม่ได้ออกมาโต้ผมก็ไม่ได้ออกมาโต้แต่บังเอิญมีประเด็นที่อำนาจเจริญก็เลยออกมาชี้แจงให้สื่อมวลชนได้เข้าใจ นะครับว่าเรายอมรับในกระบวนการสอบสวนแต่กระบวนการสอบสวนนั้นต้องชอบด้วยกฎหมายและ มีอำนาจหน้าที่ตรงก็คือ คณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะงั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งจะออกมายังไงพวกผมรับได้หมดเพราะเขามีอำนาจและหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด
ในประเด็น
ที่ผ่านมาได้มีทางDSIได้เชิญ บุคคลที่อยู่ในรายชื่อที่เขาแบบเหมือน ตั้งไว้อะค่ะ100 กว่ารายชื่ออะค่ะได้ไปชี้แจงบ้างหรือยังคะท่าน
ใครเชิญ
DSI ค่ะ
ไม่เคยปรากฏ
ไม่เคยเชิญสวที่ ถูกร้องเรียนไปเลยเหรอคะ
ก็ผมไม่เห็นเพื่อนสมาชิก ผู้ใดแจ้งมาสักคนหรือว่ามาแจ้งกันที่สภาเลยสักคนว่าถูก DSI เรียกหรืออะไร หรือท่านเคยได้ยินหรือยัง เคยได้ยินไหม
ถ้าเกิดในทาง
มีแต่พูด ท่านเคยเห็นกระทำยัง
ถ้าในทางเนี้ยค่ะถ้าเกิดในฐานะที่ท่านมีประสบการณ์มองแล้วมันมีความเป็นธรรมเกิดขึ้น
ก็ผมเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นธรรมไม่เป็นธรรมไม่ได้เพราะผมเป็นผู้ถูกเขาสอบสวนหรือถูกเขา ไม่ใช่สอบสวนถูกเขาสืบสวนว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะในการกระทำผิดฮั้วเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องอยู่เฉยๆนิ่งไว้แต่ไม่หนี เมื่อไม่หนีคุณจะสอบคุณจะอะไรก็ทำเรื่องมา เราพร้อมฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งนี่ถามโดนเรียกกันไปหลายคนแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ กับผู้ที่มีอำนาจและหน้าที่โดยตรงตามกฎหมาย ซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดไว้